สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะในช่องใบนุฐานะคะ วันนี้นะคะเราจะพาเข้าปารีสนะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นเดือนธันวาคมนะคะ เป็นเดือนส่งท้ายปีนะคะ คือเดือนสุดท้ายของปี ต้อนรับปีเอ่อส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่นะคะ ช่องใบนุฐานะคะ ก็เลยจะพาไปดูไฟคริสต์มาสนะคะ คือที่ฝรั่งเศสเขาเรียกคริสต์มาสเขาเรียกว่า noel นะคะค่ะคราวนี้เอ่อช่วงเฉลิมฉลองเนี่ยเขาก็จะ ตกแต่งไฟตามเมืองต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่าแต่ละที่อ่ะมีความแตกต่างและสวยงามขนาดไหนนะคะ ตามมาดูเลยค่ะ แล้วมาช่วยกันตัดสินใจนะคะว่าตรงไหนสวย ตรงไหนสวยที่สุด ตรงไหนน่ารักที่สุดนะคะ ตามมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราพาเข้าปารีสนะคะวันนี้ เรามาเริ่มที่แรกนะคะที่ Baxi Village นะคะ Baxi Village เราจะอยู่ในธีมที่เรียกว่า Umbrella Sky นะคะ ที่ที่นี่ก็หมายก็คือว่าเขาใช้ ใช้ร่มทั้งหมดเป็นการตกแต่งนะคะ ที่เห็นเนี่ยก็คือต้นคริสต์มาสนะคะ ตกแต่งด้วยร่ม แต่ที่เห็นนี่มันกระเจิดกระเจิงเนี่ยเพราะว่าที่ปารีสเนี่ย ฝนตกแล้วก็ลมแรงมาก มันก็เลยปลิวไปกับตามลม มันก็เลยจะ deforme ไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูทางฝั่งของทางเดินนะคะ ต้องบอกว่าที่ Baxi Village นะคะ จะเป็นเหมือน outlet ไม่ใช่ outlet เป็นร้านค้า เป็นที่ hang out สำหรับพวกวัยรุ่นที่เลิกงาน หรือว่าเลิกเรียนกับเด็กโตๆนิดนึงเรียนมหาวิทยาลัยนะคะ ที่เห็นไฟกระพริบกระพริบเนี่ยนะคะ มันไม่ใช่อะไรนะคะ เขาเปิดไฟเพื่อให้เป็น layer มีกระพริบ ไม่ใช่ว่ากล้องเราสั่นนะ แล้วก็เห็นมันจะนิ่งนะคะ ซึ่งบริเวณเนี้ยก็จะเป็นร้านค้าเล็กๆ เป็นช้อปปิ้ง ไม่ใช่ shopping mall เป็นร้าน เป็นร้าน เป็นร้านไปนะคะ ตุ๊กๆอันนี้น่ารักดี ถ้าเกิดใครเห็นก็อยากเป็นไอเดียเอาไปขายกาแฟที่เมืองไทยก็ ก็ใช้ได้เลยนะคะ เพราะว่านี่น่ารักเลยถ่ายมาให้ดู ที่บริเวณ Baxi Village นะคะ ที่เนี่ย มีคนมาถ่ายรูปเยอะมาก แล้วก็เอาไปลง TikTok อย่างเยอะจริงๆ เพราะว่าดูมันน่ารักนะคะ เอาร่ม เอาร่มมาไปทำเรียงเป็นทางเดิน แล้วก็เดินไปหาที่ต้นคริสต์มาส ที่ว่า ตก ตกแต่งด้วยร่มทั้งหมดเลยนะคะ สวยค่ะ สวย คือเขาใช้สีแบบค่อนข้างที่จะไม่ได้ใช้สีฉูดฉาดอะ เป็นขาวกับสีออกเบจ สี สีน้ำตาลอ่อนๆน่ะ แล้วเขาก็เล่นไฟไป ชอบนะที่นี่ ถือว่าสวยเลย สวยแบบเรียบๆ แล้วก็อีกที่หนึ่งนะคะที่เราก็ไม่ควรพลาดนั่นคือ
นี้เราอยู่ในฝั่งของถนนชองอิลิเซ่นะคะ ซึ่งเป็นถนนสายหลักเลย ที่เพิ่งจะเปิด เอ่อเขาเรียกอะไรนะ เอ่อ เปิดฉลองไฟ noel เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เองนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าไฟมันจะสวยขนาดไหน
ในส่วนของถนนชองอิลีเซ่นะคะ ก็ประดับไฟตามต้นไม้นะคะ ตลอดทั้งสายของถนนเส้นนี้เลย พอดีเราได้มาจังหวะที่เขากำลังจะเดิน ไม่ใช่เดินขบวนประท้วงนะคะ แต่เป็นการเดินเพื่อเชิดชู น่าจะเป็นบุคคลสำคัญอะ ใครสักอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะ ซึ่งเห็นบ่อยๆมากๆเลยนะคะ เขาจะเดินไปที่ตัว Arc de Triomphe แล้วจะมีการทำพิธี ที่ อืม ก็ไม่ทราบวิธีอะไรนะคะ เนี่ยแหละค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ไฟที่ถนนชองอิลิเซ่นะคะ คือสองข้างทางก็จะประดับไฟ แต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่า อืม มีอะไรพิเศษมากมายนะคะ มันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ก็วันที่ ส่วนใหญ่ก็วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ วันที่วันสุดท้ายของปีเนี่ย ถนนเส้นนี้ก็จะถูกปิดนะคะ แล้วเขาก็จะมีให้คนเข้ามาเดินดูไฟ เขา เขาจะมีไฟที่ตัว Arc de Triomphe แล้วก็มีการจุดพลุ แต่ว่าคงไม่ได้ทำคลิปนะคะ เพราะว่าเคยมาปีหนึ่ง ปีไหนไม่ทราบ แล้วขากลับกลับยากมาก คือปิดรถไฟทุกสายเลย เราเดินแบบ แล้วก็หนาวด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ Place Vendôme นะคะ กำลังเดินทางมาที่ Place Vendôme ก็เป็นประดับด้วยไฟ ก็เป็นต้นคริสต์มาสล้อมรอบเลยนะคะ ล้อมรอบ แล้วก็มีต้นคริสต์มาสเอ่อ แต่ละมุมนะคะ มุมละสองต้น สองต้น เป็นทั้งหมด แปด ต้นใหญ่นะคะ ก็เรียบๆหรูๆตามสไตล์ของเขาแหละค่ะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นที่สำหรับคนพวกคนมีสตางค์เยอะๆมาซื้อของ อา เรามาต่อกันที่ Haussmann Saint-Lazare นะคะ ฝั่ง Haussmann นะคะ เริ่มต้นที่ห้าง Galeries Lafayette ก่อนเลยค่ะ ก็วิทรีนก็คือตู้กระจกของ ของที่ห้างนะคะ มาในธีมที่เรียกว่า หนึ่ง สอง สาม Noel นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าฝั่ง Haussmann เนี่ยเป็นที่ตั้งของห้างใหญ่ก็คือ Galeries Lafayette กับห้าง Printemps ซึ่งทุกปีเนี่ยเขาจะเหมือนกับแข่งขันกันเลยอะว่าของใครจะสวยของใครอะ เพราะว่าที่วิทรีน ต้องบอกว่าวิทรีนนี่ก็คือตู้เหมือนกระจก ตู้กระจกนะคะ เอ่อ กระจกเนี่ยค่ะ เขาจะตกแต่ง ซึ่งคนน่ะจะหลั่งไหลมาดูมาก โดยเฉพาะเด็กๆนะคะ เพราะว่าดูสิคะน่ารักขนาดไหน แต่ละร้านค้าเนี่ย เขาก็จะมาทำเป็นวิทรีนแต่ละที่ แต่ละที่ว่า แต่ว่าปีเนี้ยร้านค้าเนี่ยออกมาทำน้อยนะคะ น้อยมากเลย แต่ว่าในตัวของ เอ่อ Lafayette เนี่ยนะคะ เขาก็จะเป็นของตัวห้างของเขาเอง ซึ่งปกติแล้วอะแต่ละยี่ห้อดังๆ อย่าง Chanel หรือว่าจะเป็นพวก Dior อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมาทำแต่ละวิทรีน แต่ละตู้ของเขาอะค่ะ เพื่อเป็นการโชว์ว่า อื เหมือนกับแข่งขันกันใน ในเรื่อง เหมือนกับเขาจะมาโฆษณาขายสินค้านะคะ แต่ปีนี้อะตู้กระจกที่เป็นยี่ห้อต่างๆเนี่ยจะน้อย จะน้อยมากเลย ก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเอาใจเด็กๆนะคะ เด็กๆนี่โอ้โฮร้องกันระงมเลย เห็นแล้วก็เราเองเราก็ยังชอบนะ เพราะมันน่ารัก แบบตื่นตาตื่นใจ เด็กๆเห็นเขาก็โอ้ อย่างตัวการ์ตูน เนี่ยเขาเป็น เป็นรูปกระต่ายอะ แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นตัวอะไรอะ เห็น เห็นหลาย หลายตู้มากเลยนะใน ในของ ของฝั่ง Lafayette อะนะคะ ก็ไม่รู้ว่าตัวอะไร ใครรู้อะ ไงก็เม้นต์มาบอกหน่อยสิว่ามัน มันคือ มันน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเกมหรือเปล่า เนาะ เราก็ไม่ได้สายเกม เนี่ยค่ะ ดูสิคะ น่ารักไหม น่ารักเนาะ สีสันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าที่ ที่ Lafayette เนี่ยคือเน้นแบบถนนเนี่ย โอ้โฮ ประดับด้วยทอง สีทองหมดเลยทั้งสายเลยนะคะ ก็เนี่ยเห็นไหมกระต่ายเนี่ยมันคือตัวอะไรอะ ไม่รู้จริงๆ น่ารักมากเลยอะ แต่ละตู้ เราก็เดินไปแต่ละตู้ถ่ายแบบให้มันเห็นชัดๆนะคะ ให้มันเหมือนกับว่าเราถ่ายไว้เป็นที่ระลึกด้วยอะ สำหรับตัวเราเองนะคะ แล้วก็อยากจะทำทุกปีด้วยสำหรับเรื่อง เอ่อ ตู้กระจกของ ของแต่ละที่ไฟแต่ละที่นะคะว่ามีการแตกต่างกันยังไงนะคะ อันนี้คล้ายๆกับธีมของดิสนีย์ป่ะ ดิสนีย์แลนด์อะเนาะ ใช่ไหม ใครรู้ก็บอกว่าไอ้นี่ตัวการ์ตูนนี้มันคือตัวอะไร ซึ่งเราเองก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ว่าไอ้ตัวพวกนี้มัน มัน มันต้องมีชื่อเนาะ เราก็ห่างหายจากการ์ตูนมานานแล้ว เพราะลูกๆก็โตหมดแล้ว ถ้าสมัยก่อนอาจจะ อาจจะรู้ก็ได้เพราะว่าดู ดูกับลูก เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นเหมือนกับดิสนีย์ป่ะ เด็กร้องกันเอลซ่า เอลซ่ากันระงมเลยเนี่ย ใช่ เนี่ยตัวของดิสนีย์ จำได้ไอ้ตัวเขียวๆนี่ไงเอลซ่า กับตัวอะไรเนี่ย กาฟินป่ะ ไม่ใช่กาฟิล เนี่ยไอ้ตัวเขียวๆเนี่ยเรารู้จัก เนี่ยว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะไปทำคลิปที่ดิสนีย์นะ เอาใจเด็ก เนี่ยน่ารักเนาะ ดูสิคะ เป็นสีแบบน่ารักมากเลยอะ ที่ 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 ที่ตัวกะ ลาฟาเยตนะคะ แต่ไม่รู้ว่าปีนี้ของแพงตองเป็นยังไง เดี๋ยว เดี๋ยวเสร็จจากลาฟาเยตเนี่ย เราจะไปที่แพงตอง ไป ไปดู เพราะว่าทุกปีเนี่ยแพงตองเขาไม่มีแผ่วเลยนะ เขาจะแบบ อื้อฮือ แบบเหมือนกับสู้มันสุดฤทธิ์เลยสองห้างเนี้ย เห็นไหมคะว่าเขาจะไม่ได้มีร้านค้าพวกหมาก เอ่อ ยี่ห้อดังๆมาทำ มาทำ แต่เป็นของห้างเอง อันนี้คือรอบๆ รอบๆถนนอุสมันนะคะ เขาก็ประดับประดาไฟ เนี่ยตู้นี้เราก็เจอไอ้กระต่ายตัวนี้ด้วย กระต่ายแล้วมันมีเหมือน เหมือนเกมอะ เออ ไม่รู้เนาะตัวอะไร เห็นไหมคะ เขาก็จะมีกระป๋งกระเป๋ามาห้อยแบบว่าเหมือนกับโฆษณา โฆษณาพวกเครื่อง อันนี้น่าจะเป็นของมือหนึ่งหรือเปล่า โฮเอ เออ เห็นไหม เริ่ม เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว โฮเอ อันนี้ โฮเอ แต่ก็อย่างน้อยๆเนาะ ทุกๆปีเนี่ย เสียดายว่าเราไม่ เราไม่ เรา อันนี้เราเพิ่งมาเริ่มทำคลิปไง ถ้าก่อนหน้านั้นน่ะ ก่อนโควิดเนี่ย เขาจะมีแบบพิเศษมากเลยอะ มันจะแบบตระการตากว่านี้อีก อันนี้มิว มิว อันนี้มิว มิว ถ้าอ่านเป็นภาษาไทยเหมือน เหมือนภาษาไทยเนาะ กาเบ <chuckles> เออ แต่มิวมิว ยี่ห้อมิวมิว ไม่รู้ว่าอ่านถูกป่ะนะ แต่ว่าเราเรียกอย่างนี้ เผลอๆเราก็เรียกกาเบ เพราะมันเหมือนภาษาไทยเนาะ กอไก่สระอาสระเอ แล้วก็บอ กาเบ นี่อะ น่ารัก ไม่แปลกใจนะคะว่าเวลาคุณพ่อคุณผู้ปกครองเขาก็จะพาเด็กๆมาดู ไกลแค่ไหนเขาก็มานะ ส่วนใหญ่มาจากนอกเมืองเลยอะ อันนี้เราเข้ามาในตัวของห้าง ในตัวห้างนะคะ เรามาแยกนะคะ เรามาเนี่ยได้จังหวะพอดีเลยรู้เปล่า เขาเปลี่ยนไฟตรงโดม ยอดโดม เพราะว่าตัวลาฟาเยตเนี่ยมันจะเป็นโดมขึ้นไป เป็นห้างสูง มีห้าชั้น น่าจะห้าชั้นนะ ถ้าจำไม่ผิด เรามาช่วงจังหวะพอดี ก็เลยยืนถ่ายจังงัง ถ่ายให้เปลี่ยนไฟไปเรื่อยๆ มันก็สวย สวยอีกแบบ อันนี้คือข้างในเป็นสปังเนี่ยสูงจากพื้นขึ้นไปจนถึงชั้นห้าเลยนะคะ อันเนี้ยเป็นสีปกติเลยนะ สีปกติที่เขาไม่ได้เปลี่ยนก็จะเป็นสีฟ้าอย่างเงี้ย เหมือนกับฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี้เราขึ้นมาดูที่ชั้นห้านะคะ ดูว่า โอ้โฮ เห็นไหมคะ เขาแม้กระทั่งตัวสลิงที่แขวนเนี่ย เขาก็แบบว่าไม่ได้ให้เราเห็นเป็นสลิงอะ คือความละเอียดของเขาอะ เขาก็เอาไฟมาประดับนะ มันจะได้ดูแบบ เออ เหมือนกับเป็นดาวเป็นอะไรอย่างเงี้ย เออ สวย สวยจริงๆอะ ซึ่งตัวห้างปกติของเขาอะสวยอยู่แล้วนะ เพราะว่ามันเหมือนกับเป็นสถาน เป็นที่เก่าแก่อะ แล้วเขาก็ไม่ได้แบบว่า เขาปรับปรุงแต่ไม่ได้แก้ ไม่ได้เปลี่ยนแปลง เห็นไหมห้างก็สวยมากเลยอะ ถ้ามาเที่ยวฝรั่งเศสก็อย่าลืมแวะมาที่ห้าง Galeries Lafayette นะคะ นี่ไม่ได้ค่าโฆษณาใดๆอย่างใดทั้งสิ้น แต่เราเห็นว่า เออ ในตัวห้างเนี่ยมัน มันมีความ มีความเก่าแก่ มีความสวยอะ สวยอีกห้างหนึ่งเลยนะคะ แล้วเขาก็ไม่ได้ขี้เหนียวนะ เพราะว่านี่เราอยู่ตรงที่ชั้นห้าเนี่ย ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งอะ คือออกไปที่ดาดฟ้าได้ เดี๋ยวเราพาออกไป เนี่ยค่ะ เรากำลังออกมาที่ตัวดาดฟ้าที่ ที่ Galeries Lafayette นะคะ มันไม่มีค่าใช้จ่ายเลยทั้งสิ้นนะคะ ถ้าเกิดคุณขึ้นไปที่ เอ่อ สมมุติอย่างขึ้นไปที่ Tour de Montparnasse หรือว่าขึ้นไปดูวิวสูงๆเนี่ย คุณต้องได้จ่ายเงิน บาท ยี่ เอ่อ ไม่ใช่สิบบาท สิบยูโร ยี่สิบยูโร ก็ว่ากันไป แต่ที่ Lafayette เนี่ยเขาก็ใจดีนะ คือเขาก็ให้ขึ้นมาดูได้แบบไม่ได้เสียเงินน่ะ คือคุณขึ้น ขึ้นมาได้เลยตลอดเวลา เขาก็เปิดจนกว่าห้าง ห้างเปิดจนถึงห้างปิดเนี่ยค่ะ แต่นี้เราขึ้นมาก็ประมาณ ห้าโมงเนาะ ห้าโมงเย็น แต่ว่าหน้าหนาวอะ ห้าโมงเย็นที่นี่ก็มืดหมดแล้วอะ แต่ช่วงนี้ที่ฝรั่งเศสก็อากาศไม่ดีอะ อากาศก็จะเป็นแบบ เอ่อ อาทิตย์หนึ่งเนี่ยบางทีเราไม่เจอแดดเลยอะ เจอแต่ฝน บางทีก็มีฝนแบบพรำๆปรอยๆอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหมคะ คนเยอะมาก เขามาดูไฟแบบ มาดูวิวอะ เพราะว่าตรงนี้เรามันไม่ได้ มันไม่ได้เสียสตางค์ สวยค่ะ สวย มันก็ได้อารมณ์อีกแบบนึงเนาะ เราก็ไม่คิดว่าเราจะถ่ายรูปได้สีแบบ ชอบนะ ชอบสีอย่างนี้เวลาเราถ่ายรูปออกมา เห็นไหมคะ ข้างล่างเขาก็ประดับประดาไฟ นี้เรามาถึงฝั่งของแพงตองนะคะ อยู่ในเส้นฮุสมันเหมือนเดิมนะคะ ฮุสมัน แพงตองปีนี้อยากแผ่วอะ มาในธีมสีทองกับสีน้ำเงินนะคะ ก็ตัววิธีเนี่ยก็จะมีของ Atelier Chanel นะคะ ทำเป็น Atelier Atelier ก็เหมือนกับว่าเหมือนโรงงาน ถ้าเป็นแปลเป็นภาษาไทยก็ว่าแผนกโรงงานอะไรอย่างเงี้ย โรงงานมากกว่าเนาะ Atelier ค่ะ อันนี้ก็คือ Atelier ของ Chanel น่ารัก น่ารัก น่ารักอีกแบบนึง เอาใจเด็กๆจริงๆเลยอะ เห็นไหมคะ เขาก็ มันก็แบบ เนาะ น่ารักอะ เขาทำเป็นแบบ เหมือน โรงงานของ Chanel การผลิตอะไรอย่างเงี้ย เออ สวยอะ เด็กๆชอบร้องกันระงม สมัยก่อนก็พาลูกมาดูนะทุกปีเลยอะ เข้ามานั่งรถไฟเข้ามา เด็กๆก็ชอบ อันนี้เรามาถ่ายเนี่ย วันที่มันไม่ได้มีคนเยอะเท่าไหร่ แต่ก็ยังมีเด็ก หรือว่ามัน มันไม่ใช่วัน เขาเรียกนะ มันไม่ใช่วันหยุดเสาร์อาทิตย์เนาะ มันมาวันธรรมดา คนก็เลยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็เลยไม่ต้องแบบ ไม่งั้นคงจะไม่ได้แบบภาพแบบที่มัน ไม่ต้องมี ไม่ติดคนเยอะ เห็นไหมคะ ก็มีแต่เห็นมีแต่ Atelier ของ Chanel นะ ปกติอะ ปกติมันต้องมี Dior มี Prada มีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วก็อันนี้เป็นของทางห้างเขาทำเองนะคะ ก็มีกระปุกกระเป๋าโชว์นิดหน่อย แล้วก็ไม่ได้บอกยี่ห้อนะว่ายี่ห้ออะไร เห็นไหมคะ ไฟเขาจะเป็นสีน้ำเงินสีทอง เนี่ยค่ะ เขาก็ทำไอ้ตัวเนี้ย ก็เป็นตัวนี้ทั้ง เขาเรียกอะไร ตั้งแต่วิทีนของ Chanel แล้วก็มาวิทีนตัวนี้ ก็เป็นไอ้ตัวเนี้ย เขาเรียกอะไรอะ ตัวอะไร ไม่รู้ คล้ายๆ Pinocchio เปล่า เนาะ ใช่เปล่า ไม่รู้เหมือนกัน ใครรู้ก็เม้นต์มาบอกกันหน่อยนะ เขาก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องโฆษณา เครื่องสำอาง กระเป๋า คือสินค้าที่เขาขายอยู่ใน ในตัวแพงตอง แต่ไม่ได้ระบุยี่ห้อแบบ แบบเป็น Atelier Dior Atelier ของ Prada อะไรอย่างเงี้ย เป็น Atelier de Cadeau หมายถึงว่า เออ สำหรับให้คนมาซื้อเครื่อง เครื่องกาโด เครื่องของขวัญสำหรับปีใหม่นะคะ อืม ก็ไม่ได้มีอะไรแบบหรูหราอลังการทาง ทางฝั่งของ Lafayette นะคะ ก็แผ่วนิดนึงเนาะปีนี้ ปีที่แล้วเนี่ยเขาก็ทำเหมือนกันนะ แต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายมาให้ดู เพราะว่ามันปีแล้วเนี่ยสถานการณ์โควิดรู้สึกมันจะแรงนะ แรงแบบไม่ให้ออกจากบ้านอะไรอย่างเงี้ย ถ้าออกมาทำงานได้อยู่ นะคะ เขาก็จะเป็นเล็ก ๆ น้อย ๆ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้เยอะ ก็จะเป็นตัวเนี้ยทุกวิทรีน ทุก ทุกของ เอ่อ ตู้กระจกเลย ทุกวิทรีนอะนะคะ อา ออกมาจาก Haussmann เรามาที่นี่ City Hall ค่ะ Hotel Hotel de Ville ก็คือเป็น City Hall ของปารีสนะคะ ถ้าเป็นบ้านเราก็ที่ว่า อะไรนะ อะไร เขาเรียกอะไรนะ ที่ว่าราชการจังหวัดหรือเปล่า ไม่รู้ เออ City Hall ค่ะ เรียกง่าย ๆ City Hall บ้านเราเขาเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยว ๆ นึก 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 จวนผู้ว่า ไม่ใช่จวนผู้ว่าสิ เป็นที่ เขาเรียกอะไรอะ เป็นเหมือน เออ ไม่รู้ นึกไม่ออก อ่า City Hall แล้วกัน ที่เนี่ย อลัง สวย สวยเลยอะ สวย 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 เขาจะมาอยู่ในธีมที่เรียกว่าสวนป่าต้นคริสต์มาส แล้วเขาก็จะเอาต้นคริสต์มาสเนี่ยมาวางเรียงแบบมาจัดเป็นสวนเลยอะค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ประดับไฟคริสต์มาส คนเยอะมาก คนเยอะมากจริง ๆ คนเยอะแบบมาดู มาถ่ายรูป มาแบบ เออ สวยนะคะ คือเขาทำเป็นตัว ทำเป็นไฟสีน้ำเงิน แล้วก็เป็น ถ้าเข้าไปดูใกล้ ๆ เนี่ย ตรง ตรง ตรงไฟสีน้ำเงินเนี่ย มันจะเป็นเหมือนกับ เหมือนหิมะตกอะค่ะ แต่นี่เราถ่ายจาก ก็ไม่ได้ไกลนะ แต่ว่ามัน มันยังมองไม่ชัด เนี่ยค่ะ ก็จะเป็น ต้นคริสต์มาสประดับประดาทำเป็นสวน เออ สวยอะ สวย คนเยอะ มาดูกัน แล้วก็มีวิธี เอ่อ ตู้ เป็นตู้เหมือนตู้เขาทำเป็นเหมือนแบบว่าเป็นสวนป่า อะไรอย่างเงี้ย สวนป่าสมัยเก่าเปล่า ไม่ใช่ เขาก็ไม่ได้เขียนอะไรบอกเยอะนะ เออ แต่มันก็สวยอะ ดูแล้วก็เพลิน เดินเพลินน่ะ นี่เห็นไหมคะ ก็ไม่ใช่ว่าทำ ทำเพื่อเด็กด้วยนะ มี เนี่ยเราอยากเล่นมากเลยอะ แต่ว่าเขาทำให้เด็กเล่น เห็นไหมคะ เขาทำเป็นสวน เนี่ยคือที่กว้างมากนะคะ ที่ โฮ Hotel de Ville เนี่ย ที่เขาเรียก City Hall เนี่ย แล้วเขาก็ทำเป็นสวน แต่ที่ แต่ที่เนี่ย เวลาจะเข้าไปข้างในเนี่ยต้องสวมหน้ากากอนามัยนะคะ จะมีคนเฝ้าหลาย ๆ จุดมาก ก็จริงอะ เขาเรียกว่า ตอนนี้มันก็ยังไม่เสถียรเนาะ เรื่องสถานการณ์โควิดก็ยังมีคนติดเชื้อ ต้องบอกเลยว่ายอดติดเชื้อที่ฝรั่งเศสสูงมากนะคะ แต่เขาไม่ปิดอะไรเลย เขาพยายามที่จะให้มันเป็นเรื่องธรรมดา คนติดเยอะมาก แต่ว่าอาการมันก็ไม่ได้รุน ไม่ได้รุนแรงนะ เขาก็ ก็ เขาก็ มันตรงกันข้ามกันเลยอะ เขาไม่ปิดอะไรเลย เขาให้เปิดให้คนแบบชินกับโลกนี้ ชินกับโควิดเนี่ย ให้เราอยู่กับโควิดให้ได้ อันนี้ดีนะคะ ดี มีแอบขายของนิดนึง อาจจะเป็นมีเขามีสต็อกอะขายของด้วยนะคะ ที่โฮเทลโนวินเนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ย เห็นไหมคะ ที่เป็นโดมเนี่ย คือห้าง บี เอช วี นะคะ ชื่อเต็มก็คือ Bazar de Hotel de Ville นะคะ ห้างก็เป็นห้างใหญ่ห้างหนึ่ง เพราะเดี๋ยวเราเนี่ยดูทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว เราจะข้ามไปที่ บี เอช วี เพราะเห็นเขาก็บอกว่า ประดับเป็นวิธีเหมือนกันนะ ตอนนี้เราก็ข้าม กำลังจะข้ามมาอีกฝั่งของตัวโฮเทลเนวิน ฝั่งตรงข้ามก็เป็นห้างสรรพสินค้านะคะ บี เอช วี ค่ะ ห้างเก่าแก่ห้างหนึ่งเลย อืม น่าจะมาในธีมของอะไร สวิสหรือเปล่า สวิสนี่ก็จะเป็นประมาณว่า ที่สวิสน่าจะหิมะนะ ตอนนี้น่าจะเป็นหิมะ เรียกว่าแทบแบบทั้ง ทั้งประเทศเลยก็ได้มั้งนะคะ ก็อยากจะเงียบๆนิดนึงเนาะ ที่นี่มันไม่ชุ มันไม่พลุกพล่านเหมือนกับที่ ที่ฮุสมัน หรือว่าคนเทไปที่โฮเทลเดอวินหมดหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ ธีมสีขาวสีแดง ขาวสินค้า เอ้ย สีแดงสินค้า แล้วก็สีขาวก็จะเป็นเหมือนกับว่าหิมะ แล้วเขาบอกว่าอยู่ในธีมของสวิส
เงียบมากเลย ไม่มีแม้แต่คนขึ้นไปดูเลย นี่นะคะ เห็นไหมคะ
เงียบเหงามากเลยอะ ไม่มีคนมาดูเหมือนที่ฝั่งฮุสมัน ฮุสมันนี่ อู้ย กระจอกกระจอก กระจอกกระจอก กระแบบเสียงจ๊อกแจ๊กจอแจ พูดไม่ถูก จ๊อกแจ๊ก เสียงจอแจเนาะ เออ เนี่ยค่ะ เขาจะมาเติมมาในธีมแบบขาวๆ หิมะหิมะ อะไรอย่างเงี้ย ก็น่ารักอีกแบบหนึ่งนะ แต่มันก็ไม่ดึงดูดเท่าไหร่ คนไม่มีคนดูเลยอะ น่าสงสารของเขาก็มีหลายวิธีอยู่นะ มีหลายตู้อยู่ ตู้มีตู้นี้ใหญ่นิด มีรถไฟด้วย เห็นแล้วก็อยากไปเที่ยวสวิสนะ เดี๋ยวเราอยากไปไปสวิสแล้วไปทำคลิปดูก็เริ่มต้นจากที่ฝรั่งเศสไปสวิสแล้วมันจะ มันจะยังไง เดี๋ยวถ้ามีวันหยุดว่างๆจะไป
เป็นยังไงบ้างคะ เรากลับมาแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่บริเวณแถวๆบ้านนะคะ ก็ตกแต่งไฟคริสต์มาสก็ไม่แพ้ที่ปารีสเหมือนกันนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ตรงไหนสวยยังไงก็กดคอมเมนต์มาคุยกันนะคะว่าที่ไหนสวย แต่ว่าถ้าเป็นโดยส่วนตัวแล้ว ตบมือให้กับฮุสมันแซงลาซานะคะ กาลเลอรี่ลาฟาเยต
น่ารักแล้วก็สวยที่สุดเลย เลอค่า สมกับเป็นห้างใหญ่อันดับหนึ่งของที่ฝรั่งเศสนะคะ เป็นยังไงบ้างถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจนะคะ ให้ทางให้เป็นการทำคลิปต่อไป แล้วก็คลิปหน้าเราจะพาไปที่ไหนก็คงยังอยู่ในธีมของความเป็นคริสต์มาสก็คือ noel น่ะนะคะค่ะ และอย่าเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย